วัสดีครับ ข่าวด่วนข่าวด่วน ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการทำนายดวงนะครับที่เกิดขึ้น ว่าได้ทำนายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ผมเป็นหมอดูพลังจิตนะครับ การทำนายของผมก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเพื่อเตือนภัยพิบัติ การพยากรณ์ทุกครั้งพูดเสมอว่าถ้าเราได้เตือนภัยหรือการบอกก่อนล่วงหน้า มันเป็นการป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินที่ดีที่สุด ถ้าไม่เกิดก็เหมือนกับประเทศที่อเมริกาที่ครั้งที่แล้วที่ผมทำนายว่าจะเกิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่อเมริกา แล้วก็เกิดขึ้นสึนามิที่นั่นที่ฟลอริดา ที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็มีการอพยพคนเป็นล้านคน ว่าจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ แต่ปรากฏก็ยกเลิกในที่สุด การเฝ้าระวังหรือการเตือนภัย ก็ยังดีกว่าถ้ามันเกิดเรื่องแล้วแก้ไม่ทัน การสูญเสียก็จะลดลง ความเสียหายก็จะน้อยลง ประชาชนก็จะใช้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ การที่ผมทำนายดวงในการพยากรณ์ทั้งหมดเนี่ยการดูดวงแบบล่วงหน้า เพราะผมจะหลับตาว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนครั้งที่ผ่านมาล่าสุดตั้งแต่ปีที่แล้ว ผมบอกว่าช่วงวันเวลาไหนที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่เชียงใหม่ และเชียงราย เกิดขึ้นเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นกี่ครั้ง ก็บอกไปว่าครั้งที่สองจะหนักกว่าครั้งแรก แล้วได้พูดเลยว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ วันนี้เป็นการทำนายดวง วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ขณะที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่ แล้วก็เชียงราย แล้วก็อีกหลายจังหวัดในประเทศไทยทางภาคเหนือ ที่ผมพูดเนี่ย ผมบอกมันจะเกิดขึ้นเป็นประวัติศาสตร์และทำลายสถิติทุกอย่าง แต่ถ้าปี สองพันยี่สิบห้า นี้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มันจะไม่สี่เท่า มันจะกลายเป็น สิบสอง เท่า สิบหก เท่า แล้วมันจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แล้วเราก็เห็นแล้วว่าอเมริกาเกิดไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ ในรอบประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิด น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เชียงราย ซึ่งไม่เคยเกิดเลย เป็นประวัติศาสตร์ไม่เคย หรือแม้กระทั่งที่แม่สายก็ไม่เคยเกิดขึ้นแม้กระทั่งที่เชียงแสน ที่ที่ไม่เคยท่วมก็กลับมาท่วม ที่ที่ไม่เคยท่วมเลย มันท่วมแสดงว่ามันท่วมทั้งเมือง แล้วมันท่วมจริงท่วมจังเหมือนที่เชียงใหม่ จนในที่สุดผมก็บอกว่าจะเกิดสะพานถล่ม แล้วบอกตำแหน่งด้วยว่าทางไปเส้นทางไหน ที่ผมพูดว่าพุทธมณฑลสายสองพุทธ เอ่อก็เรียกปากท่ออะไรตรงนั้นน่ะเนาะไปทางตรงนั้นหรือไปแถวทางที่จะไป สะพานตรงที่ไป ที่หนึ่งที่มันจะไปแถวไอ้เขาเรียกอะไรนะ กบินบุรีไปทางเส้นนั้นอ่ะก่อนถึงตั้งเยอะ แล้วก็เกิดเรือมาชนต่อหม้อเนาะแต่ก็สะพานก็ถล่มเรียบร้อยละ ที่เรารู้กันก็คือสะพาน เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้ละ พระรามสองก็คือพุทธมณฑลสายสอง นั่นคือทำนายไว้ แล้วก็จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้ สามจังหวัดภาคใต้นี่หนักมากรวมบวกสี่บวกหนึ่งก็เป็นสงขลาที่เคยพูด ก็เกิดขึ้นโดยบอกวันเวลาเดือน แล้วผมเป็นการทำนายดวงแบบเตือนเป็นระยะระยะว่า สมมุติผมบอกว่าจะเกิดขึ้นเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาสมมุตินะพอใกล้เข้ามาผมก็จะเตือนอีกเตือนอีกเตือนอีกจนถึงวันที่จะถึงแล้วก็จะกำหนดวันวันวันที่ด้วย ฉะนั้นวันที่เนี่ยเป็นวันที่ที่คอยเฝ้าระมัดระวังแล้วมันก็เกิดขึ้น จนในที่สุดผมก็ทำนายว่าเครื่องบินจะตก แล้วก็ตกจริงๆวันนั้น จนวันนี้ผมได้ทำนายไว้อยู่สองเรื่องเนาะ ก็คือจะเกิดแผ่นดินไหว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ว่าจะเกิดสองเรื่อง โดยเร็วที่สุดก็คือวันที่ สิบสอง สิบหก มีนาคม แต่ผมทิ้งท้ายไปว่าภายในสองเดือนนี้นะครับ จะต้องเกิดก็คือวันที่ สิบแปด ก็ สิบสอง สิบแปด ไงครับ สิบสอง สิบแปด มีนาคม ฉะนั้นนั่นคือวันที่ก็คือวันที่ สิบแปด เลขแปดเป็นเลขแรงที่สุด แต่ปรากฏว่าผมพูดทิ้งท้ายว่าภายในสองเดือนนี้ก็คือตั้งแต่กุมภาเนาะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ ในรอบ สี่สิบแปด ปีที่พม่าเนี่ยมีการทำเขาเรียกว่าการทำ record บันทึกไว้เนี่ย ไม่เคยเกิน เจ็ดจุดสอง แต่ถ้าที่ตามหน้าข่าวที่อเมริกาหรือประเทศอื่นเขาบอกว่า เจ็ดจุดเจ็ด แสดงว่าทำลายประวัติศาสตร์อีกแล้ว ผมพูดหมดเลยทุกอย่างจะเกิดเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่แม้กระทั่งเชียงใหม่น้ำท่วมเชื่อไหมครับว่าไม่เคยท่วมสูงถึงเท่านั้น สูงมากเลยนะ ตอนนั้นขึ้นไป สี่จุดเก้าเก้า สี่จุดห้า สี่จุดเก้า อะไรใช่ไหมครับที่บอกตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนาะคือทำลายสถิติหมดเลย เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ แต่วันนี้เนี่ยแผ่นดินไหวเกิดขึ้น เจ็ดจุดเจ็ด แต่ประเทศไทยบอกว่า แปดจุดสอง ถือว่าหนักแล้วนะ แล้วมันกระทบมาถึงเชียงใหม่เชียงรายจนไปถึงกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ไกลมากนะ กรุงเทพอยู่ไกลจากพม่านะ โอเคเราอาจจะมีแนวแนวฝั่งซ้ายทั้งแถบตั้งแต่เหนือจดใต้ถึงระนอง ถึงใต้เนี่ยก็คือเป็นแถบเดียวกันที่เป็น พม่าอยู่ติดกับเรา แต่ผมกำลังพูดถึงที่มันดาเลย์กับสกา แผ่นดินไหวครั้งใหญ่กระทบมาถึงกรุงเทพ จนในที่สุดแผ่นดินไหวทั่วแม้กระทั่งในโรงพยาบาลรามาธิบดี หรือว่าโรงพยาบาลในเชียงใหม่หรือตึกรามบ้านช่องคอนโดแม้กระทั่งที่กรุงเทพก็คือตึกสตง ตึก ใหม่ที่สร้างกำลังเสร็จ แล้วถ้ามีคนเข้าไปอยู่สักก่อนหน้าสักเจ็ดวันล่ะ การสูญเสียก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จะเกิดความเสียหายแบบครั้งใหญ่ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าใหญ่มากเพราะว่ามีคนงานติดอยู่ในซากปรักพังแล้วก็เสียชีวิต ฉะนั้นการทำนายดวงของผมทั้งหมดเนี่ย แน่นอนครับ บางคนบอกแม่นมากแม่นมากแม่นมากเกิดขึ้นแล้วแล้วนึกถึงผมทันที ต้องขอบคุณแต่ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียแล้วก็ผู้ที่ได้รับความเสียหายกับเหตุการณ์นี้ ถ้าคุณผู้ชมดูรายการผมแล้วเชื่อผมนะ จะปลอดภัย ในยามที่น้ำท่วมที่เชียงใหม่ก็เหมือนกัน ผมก็ ไม่นั่นนะ ไม่อยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมนะ ผมก็ไปนอนเล่นอยู่ที่ Travelodge กินเดินเที่ยวช้อปปิ้ง เพราะผมบอกว่ามันจะท่วมขั้นต่ำสองครั้งและครั้งที่สองจะหนักกว่าครั้งแรก ครั้งแรกก็หนักแล้วนะครั้งที่สองหนักกว่าเดิม เหมือนที่ตอนนั้นผมจะไปญี่ปุ่น ผมบอกให้เลยว่าผมไม่ไป เพราะว่าเครื่องบินชนกัน รันเวย์ปิดที่ฮาเนดะ ก่อนล่วงหน้าสามวันเพิ่งผมทำนายไว้แล้วผมก็ไม่เดินทางวันนั้น มันสูญเสียมันเกิดปัญหา เหลืออีกสิ่งเดียวที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคำทำนายผมเนี่ยมันจะมีสามเรื่องเนาะ แต่อย่าลืมเรื่องเขื่อนแตกหรือฝายแตก อันนี้ต้องเกิดขึ้นผมก็เป็นห่วงนะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเรื่องหนึ่งนะ ภูเขาไฟแผ่นดินไหว สึนามิเนี่ยมันเป็นของคู่กัน เมื่อไหร่ที่มัน trigger คือมันทำให้เกิดเนี่ย แผ่นดินไหวภูเขาไฟเนี่ยมันจะทำให้เกิด คลื่นยักษ์สึนามิ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้น จริงๆผมอยากจะพูดเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ แต่ผมจะบอกแล้วกันว่าประเทศที่จะต้องโดนเนี่ย อินโดนีเซียเนี่ยโดนแน่นอน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา อเมริกา ญี่ปุ่น South Korea ไต้หวัน จีน เนปาล พม่า ไทย เนปาล ทิเบต ซึ่งทิเบตผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่บอกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวสองฝั่ง ที่ติดกับจีนกับอินเดีย มหาสมุทรอินเดีย ครั้งนั้นเกิดไปแล้วเนาะ แต่ผมกำลังจะบอกว่า แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดและสึนามิจะเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในโลกใบนี้